สวัสดีครับ พอดีวันนี้ผมได้เข้ามาที่ฟาร์มนะครับ ก็เลยเนี่ยช่วงเนี้ยน้ำลดเขาปิดประตูน้ำนะครับ เขาปิดประตูเขื่อน ก็เลยเห็นต้นเทปเนี่ย ต้นเทปก็เลยโผล่ขึ้นมาให้เห็นในพื้นที่ดินที่มันตื้นลง ผมก็เลยให้น้องลงไปเอาต้นเทปให้นะครับ สำหรับใครที่เลี้ยงไม้น้ำจะรู้จักต้นเทปดีนะครับ ต้นเทปเขาจะเอาไปแต่งตู้ปลากันเยอะ มันจะขึ้นเป็นเหมือนเส้นเทปอ่ะผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะเขาถึงเรียกว่าต้นเทป เหมือนตลับเทปเมื่อก่อนนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่า เป็นเทปสีดำๆยาวๆอ่ะเขาเรียกว่าต้นเทปหรือเปล่า ไม่รู้ว่าลักษณะมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เขาเรียกแบบนี้นะครับ โอ้โคนลึกเหมือนกันนะนี่ แล้วก็ผมให้น้องเขาเอาสาหร่ายหางกระรอกไปปักด้วย <laughs> โคน ครึ่งขา น้ำลงมากนะครับเขาปิดประตูน้ำนะครับเขื่อน
เอาขี้ดินได้ไหมครับเนี่ย
ขี้ดินเหรอไม่ต้องครับล้างเอาแต่ต้นมาเลยไป
แล้วอันนี้ปัก
อันนี้ปักตรงน้ำตื้นๆอ่ะพี่ไป หาที่ปักเคลียร์พื้นที่ก่อนก็ได้มั้งระวังกิ่งไผ่ด้วย ผมจะทดลองปักดูนะครับว่าไม่รู้ว่ามันจะเลี้ยงได้ไหมนะเนี่ยต้นสาหร่ายหางกระรอก แต่ต้นเทปที่นี่มีเยอะนะครับ พอน้ำแห้งฮะเห็นไหมฮะพอน้ำแห้งต้นเทปแห้งหมดเลยเนี่ยพุ่มใหญ่เนี่ย พุ่มใหญ่ๆที่ผมไม่เอาเพราะว่ามันเป็นต้นเทปแก่นะครับมันไม่เขียวมันจะออกน้ำตาลแล้วเนี่ย เราจะเลือกต้นเทปต้นอ่อนๆนะครับ มองเห็นไหมไม่รู้พอดีว่าฟ้ามืดด้วยนะครับฝนมาช่วงนี้หน้าฝน เสียดายต้นเทปแห้งตายทั้งหมดเต็มเลยยิ่งเนินนู้นหนุนแห้งเป็นพุ่มอย่างใหญ่เลย ใบเตยกำลังสวยเลยน้ำลด น้องเขาจะลองปัก จะลอยหนีไหมพี่ไป ปักดีๆนะเว้ย <laughs> น้ำตอนช่วงน้ำมาลอยหายหมดเหมือนเก่า
ถ้า ไม่นี่ก็ไม่
แล้วกลัวจะมีปลามากินด้วยเนาะ
ปลาไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ถ้ามันไม่มีรากอะ น้ำมันแรงนะครับ
ใช่ช่วงน้ำขึ้นน้ำแรงนะครับช่วงเขาเปิดประตูน้ำน้ำแรงมาก อันนี้เป็นการทดลองนะครับไม่รู้ว่าจะเลี้ยงรอดไหมสำหรับที่นี่ นี่เดี๋ยวผมให้ดูต้นเทปพุ่มใหญ่ พุ่มนี้ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วผมมาชอบ <laughs> เวลามาผมชอบมาดูช่วงเย็นๆปลามันไล่กินกัน ตีน้ำกระจายนะครับมันวนหนีกันอยู่ในพุ่มนี้แหละผมไม่รู้ว่าปลาอะไรไล่กินนะคิดว่าน่าจะเป็นปลากระสูบ ตีกันอยู่ในพุ่มเนี่ยครับต้มต้มต้มไล่กันตอนเย็นทุกวันเลย นู่นนะครับน้ำแห้ง ต้นเทปลอยเต็มเลย ตรงนู้นก็แห้งหมดแล้ว ส่วนตัวนี้เนี่ย แต่เหมือนจะแก่ไปนะครับออกสีน้ำตาลแล้ว ในท้องตลาดจตุจักรมีขายเยอะมากเลยนะครับต้นเทปแล้วมีราคาด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะขายกระถางละ40 บาท น่าจะใช่นะ40 บาท เดี๋ยวตอนน้องเอาขึ้นมาเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นยังไง นี่น้องเขาปักหางกระรอกก่อน อันนี้เอามาทดลอง <laughs> ไม่รู้มันยังไงไม่แน่นะครับถ้าว่า บางทีมันอาจจะหลุดลอยไปก็ได้ถ้าน้ำมา โอ้โหโคลนลึกนะเนี่ย ข้างล่างมันเละไหมไปหรือว่ามันเป็นดินดูดเลย เละเหรอ ไปยกล้างน้ำก่อนเรายกให้ดูหน่อย ได้ วันนี้มันเป็นเทปใบใหญ่เนาะ ดำเหรอ <laughs> น้องก็โยนทิ้งเลยน้องบอกดำ <laughs> น้องก็หาต้นอ่อนๆให้ พอดีตอนน้ำมาน้ำมันสูงนะครับต้นเทปเขาเลยใบยาวขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยจะยาวมาก แต่ถ้าเราไปเลี้ยงใหม่เราไปปักปุ๊บแล้วเขาจะปรับสภาพนะครับบางทีไปตอนแรกจะตายก่อนแล้วก็ปรับเกิดขึ้นมาใหม่เป็นหน่อใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะปรับตัวให้เล็กลงตามสภาพพื้นที่ที่เราปลูก นี่กำลังสวยไปยกให้ดูหน่อย อันนี้อ่อน
นี่น่าจะได้
ต้นเล็กใช่ไหม ได้ ไปไหน ไปไหน พุ่มนี้เป็นพุ่มใหม่เลยนะครับเนี่ยอ่อนๆเลยเขียวอ่อนทั้งหมดเลยพุ่มใหม่
ตักไว้ตรงนั้นนี่ ตรงนั้นมันดีมีน้ำเยอะเห็นได้ ตรงนี้มันมองไม่เห็น อ๋อเก็บอันเขียวแอบเก็บอันเขียวไป แต่ปลา
ขา
อ๋อเก็บอันเขียวไปตกแต่งตู้ปลาให้กับ ตู้ปลาที่ร้านกับปลาได้ไหมอ่ะ
ได้ป๋าจะไปแต่งตู้ปลาที่ร้านนี่แหละ
เอาเหรอ หนาวหนาว อ้าวยืนจับดิปิ้งจับดิ ผมแม่ตรงนั้น
<laughs>
ฮ่าเอาสัญญาไปให้นะ สัญญาอยู่นู่น
ดึงขาไม่ขึ้น เออพุ่มตรงนั้นเหมือนจะเขียวนะ
สัญญาณไปให้กับป้าแล้วว่าสีเขียวตรงไหน น้ำขุ่นมาก สงสัย ใส่ขยะน่าจะเยอะ แม่หนูว่าขยะหนูว่าถ้าเกิดอยากให้
นี่ได้ไหมเนี่ย
อ่าพี่หนันพุ่มใหญ่ตัวยาวเอาไหมไปถาม
เรา เรารู้นี่
อ๋อเอาไปก่อนก็ได้ครับพี่ไป
เอาสาหร่ายมาตกแต่งหน้าบ้าน
เออเดี๋ยวไปเลือกเอาอีกที
น้ำไม่น้อยหรอก ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ได้ เออมีตรงนี้ก็ได้นี่ เออลังแมง แมงมีตกกระจายลังแมงมุมตัวลง ลงทำขาดแล้วแม่ แม่ขาเมื่อไหร่แม่จะตัดต้นไม้ตรงแถวแถวน้ำเนี่ย ดูรกๆขอสาวหน่อย เรามา ก็ ตรงนั้นตัดได้ไหม
อันนี้เป็นผักกระเฉดธรรมชาติเหรอครับ แบบนี้กินได้ไหมเนี่ย พุ่มใหญ่มากเลยนะ เฮ้ยมันไปได้ไหมนี่ <laughs> เสียวอยากไปดูใบบอนใบนั้นนะครับ ไม่รู้มองเห็นไหมเดี๋ยวผมก็ไม่กล้าเดินเลยสะพานมันไม่ได้ใช้มันทิ้งหมดแล้ว กลัวมันหัก
ตัวเล็กก็ได้อยู่
นู่น เห็นใบบอนใบนั้นไหมครับ ทำไมลายถึงเป็นอย่างนั้นไม่รู้อ่ะ ผมคงไม่ฟุกเจอบอนด่างใช่ไหม <laughs> ช่วงนี้ต้นไม้ด่างกำลังฮิต แต่มันแปลกจริงนะครับผมจะไปดูยังไงดีเดี๋ยว อยากเห็นจริงเลย เนี่ยฮะ พยายามซูมให้ดู โอ้ซูมสุดแล้วอ่ะ ทำไมใบเป็นอย่างนั้นนะเป็นลาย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 เต็มใบไปหมดเลย อันนี้เป็นบอนคันเลยนะครับน้องเขาบอก คนหาปลานี่เจอนี่ต้องถอยเลย เรียบร้อยแล้ว ได้มาถุงหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะต้องไปคัดไปแต่งดูว่าตัวไหนใช้ได้นะครับอันนี้ให้น้องเขาขึ้นมาให้ก่อน เดี๋ยวพี่หนันจะไปลองทำดู